คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม มาดูหวยลาวกันต่อ หวยลาววันที่ ยี่สิบสามออก นี่ยี่สิบสามนะเขียนผิด ออกศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์ สูตรแรกนี่ผิดเลย สูตรที่สองเข้าเลขศูนย์เข้าเลขหก สูตรที่สามเข้าเลขศูนย์ สูตรแรกนี่เราจะมาคำนวณใหม่นะครับ เลขหกมาบนเลขศูนย์มา มาล่างเออมันก็จับไม่ถูกดิมันแยกกันมา เอามาดูวิธีคิดวิธีคำนวณกันใหม่ ในเมื่อมันหลุดแล้วเราก็ จะมาคิดสูตรใหม่สูตรนี้ นี่หลุด จะทำมาใหม่แล้ว สูตรมีอยู่ว่าร้อยบวกหน่วยบน ร้อยคือเลขเจ็ด บวกหน่วยบน คือเลขห้า บวกหน่วยล่างคือเลขเจ็ด ได้เท่าไหร่ก็บวกสี่คงที่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ร้อยหน่วยบน หน่วยล่าง เอามาคิดไปพร้อมๆกัน เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ลงท้ายเลขสอง สองบวกเจ็ด ก็ได้เลขเก้า เราก็ใส่เลขเก้า เก้าบวกสี่คงที่ ได้สิบสามก็ใส่เลขสาม งวดต่อมาออกสี่สามสาม เจ็ดสี่ เข้าไปที่เลขสามนะครับ ต่อไปสี่บวกสามบวกสี่ คือสามตำแหน่งนี้นะครับ ร้อย หน่วยบน หน่วยล่างสามตำแหน่งนี้ สี่บวกสามก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ ก็ได้สิบเอ็ดก็ใส่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ก็ได้เลขห้า งวดต่อมาออกหกเก้าเจ็ดหนึ่งหก เข้าไปที่เลขหนึ่งนะครับ ต่อไปหกบวกเจ็ดบวกหก คือสามตำแหน่งนี้ หกบวกเจ็ดได้สิบสามลงท้ายเลขสาม สามบวกหกคงที่ ก็ได้เลขเก้า เราก็ใส่เลขเก้า เก้าบวกสี่ คงที่ก็ได้สิบสาม งวดต่อมาออกสามสี่สี่เก้าสาม เข้าที่เลขเก้าเข้าที่เลขสาม สองตำแหน่งเลยนะครับ ต่อไปสามบวกสี่บวกสาม สามบวกสี่ก็ได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกสาม ก็ได้สิบ ก็ใส่เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่คงที่ก็ได้เลขสี่ งวดต่อมาออกศูนย์ศูนย์สาม เก้าศูนย์ เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับ สามศูนย์เลย นี่มันมาสามศูนย์เลย แล้วเลขก็ออกสามศูนย์ด้วย ต่อไปศูนย์บวกสามบวกศูนย์ ศูนย์บวกสามได้เลขสามบวกศูนย์ก็ได้เลขสาม เราก็ใส่เลขสาม สามบวกสี่คงที่ก็ได้เลขเจ็ดใส่เลขเจ็ด งวดต่อมาออกศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์ เข้าไปที่เลขสามนะครับ ต่อไปศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์ก็ได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่ก็ได้เลขห้า เพราะฉะนั้นหวยฮะ หวยลาวไม่ใช่หวยฮานอย หวยลาวของเรา เมื่อวันที่ยี่สิบห้าได้เด่น เลขหนึ่งและเลขห้านะครับ คือสูตรที่หนึ่ง เขียนไว้ก่อน ลาว วันที่ ยี่สิบห้า ทับศูนย์แปดทับหกหก สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สาม จะมาจับสามสูตรชน ได้เด่นหนึ่งและห้า หนึ่งและห้า เอาสูตรที่สองกันต่อ สูตรที่สองนี้ยังไม่หลุด หวยออกศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์ เข้าไปที่เลขหกเข้าไปที่เลขศูนย์ เข้าสองเลยนะครับ มาหลักร้อยด้วย สูตรมีอยู่ว่า สิบบนบวกหก ง่ายๆเลยสูตรนี้ สิบบน คือเลขหก ยกเลขหกมาเลย บวกหกคงที่ ก็ได้เลขสอง สูตรที่สองของเราได้เลขเด่น เลขหกและเลขสองนะครับ ใช่ป่ะเลขหกและเลขสอง เลขหกและเลขสอง มาดูสูตรที่สามมันต่อ หวยออก ศูนย์หกหนึ่งสามศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง สามศูนย์ เข้าไปที่เลขศูนย์นะครับ สูตรนี้สูตรมีอยู่ว่า ร้อยบวกร้อย แล้วก็บวก สิบบน คือสามตำแหน่งนี้ ร้อยบวกกันสองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์บวกหกก็ได้เลขหก แล้วก็ใส่เลขหก หกบวกสองคงที่ ก็ได้เลขแปด เพราะฉะนั้นสูตรที่สามของเรางวดวันที่ยี่สิบห้าได้เลขหก และเลขแปดนะครับ ก็มาใส่ตรงนี้เลย เลขหก และเลขแปด เราจะมาจับสามสูตรนี้ชนกัน ก็จะมี หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งห้านี่ หนึ่งห้านี่ไม่น่าจับหรอก หรือใครจะจับก็ได้ แต่แอดจะฟันเลขหนึ่งกับเลขสอง แอดฟันให้เลขหนึ่ง นี่คือตัวเด่นสุดคือเลขหนึ่ง ก็จะจับ สองห้าสองหก สองห้า สองหก สองแปด แค่นี้พอ หกชุด วันที่ยี่สิบห้าวันศุกร์ ที่ยี่สิบห้า ก็ตามนี้นะครับหรือว่าใครเห็นต่างก็จับ จับไปวินกันเอง หนึ่งห้าก็เป็นไปได้แต่แอดไม่จับ แปดหก ยังไงก็ได้ แบบนี้ก็ได้ แต่แอดจับให้ หกชุด พอ เอาใครจะดูหุ้นดาวโจนส์ก็ช่องนี้เลย อ้ายเซียงสตูดิโอช่องนี้จะวางหุ้นดาวโจนส์นะครับ ส่วนช่องนี้จะวาง จะวางหวยลาว ใครจะเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาตามนี้ ผมวางเลขในกลุ่มด้วย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สมาชิกแคปหน้าจอไว้ได้เลย ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ